วันนี้นะคะเรามา unbox ของที่หลานทำมาอีกแล้วนะจ๊ะคราวที่แล้วที่หลานทำกล่องสุ่มมาให้เป็นเจ้านี่นี่ได้มาเป็นเอ่อน้องบอกว่าหลานบอกว่าเป็น cinnamon นะจ๊ะรอบนี้เราได้มาเป็นซองแบบนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะเปื้อนน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็ได้มาเป็นกล่องนี่ Pop Art เป็น Pop Art ที่แบบว่าวาดเอาเองด้วยใส่ใจรายละเอียดมากแล้วหลานก็ปริ้นมาแบบนี้ด้วยว่ามีตัวพวกนี้นะปริ้นมาให้แบบนี้เลยว่ามีตัวประมาณนี้แล้วก็บอกว่าให้แกะนี่คือกล่องที่อาจะต้องแกะนะแล้วก็อันนี้คือเวอร์ชั่นสองไม่ใช่เวอร์ชั่นแรกนะเดี๋ยวฟางจะขอแกะไอตัวที่เป็นกระดาษก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะมันแบบว่าจับจับไปแล้วไม่เจออะไรเลยนะมาซองแรกแตนแตนแตนอุ้ยซองแรกนะคะกล่องสุ่มได้ยางมัดผมอันนี้คือได้ยางมัดผมสามเส้นก็โอเคนะครับกำลังแบบว่าอยากได้ยางมัดผมอยู่เลยน่ารักอันนี้พี่ลิต้าโอ๊ยมันใหญ่เกินที่จะมัดจุกได้อันนี้ก็คือหลานชื่อว่าน้องลิต้านะครับเดี๋ยวจะแบบว่าขึ้นรูปน้องต้องไปขออนุญาตหลานก่อนว่าเอารูปแปะได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตหลานแล้วจะแปะให้เพราะว่าหลานน่ารักมากอ่ะมากล่องสุ่มไม่ไม่เรียกว่ากล่องสุ่มโซซองนะซองสุ่มที่สองจะได้อะไรอันแรกเราได้เป็นยางมัดผมไปแล้วนะจ๊ะอะไรเอ่ยปั๊บตังหรือเปล่ามันคือมันมันคืออะไรมันคือว้ายมันคือกระดาษมันคือกระดาษที่หลานน่าจะไปแกะจากเอ่อกล่องขนมอะไรมาสักกล่องหนึ่งนะแต่ก็น่ารักดีเป็นคุณหมีที่ถือรวงข้าวแล้วก็ใส่ชุดสีแดงนะครับน่ารักมากอ่ะทีนี้คือกล่องที่ฟางอยากแกะที่สุดนะครับ Pop Art ที่เป็นเหมือนฟางคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ Powerpuff Girl นะเพราะตัวสีแดงมันชื่ออะไร Blossom เหรออ้าว Blossom น่าจะเป็นกล่องที่เป็นแบบว่าน้องอุ๊ยมีเขียนตรงนี้ด้วยนะเป็นกิมมิคเล็กๆว่า Cry Baby อยู่ข้างล่างนะคะ Cry Baby Blossom เหรอเดี๋ยวลองแกะมันก็คงไม่ออกมาเป็นตัวหน้ากล่องหรอกมั้งหรือว่าหลานจะทำออกมาเป็นตัวหน้ากล่องเลยลองแกะดูก่อนนะน่ารักมากเลยอ่ะฟางชอบคือหลานฟางอ่ะเขาชอบซื้อกล่องสุ่มมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็จะซื้อกล่องสุ่มบ่อยแล้วทีเนี้ยคือว่าฟางอ่ะก็ไม่ได้มี budget ในการซื้อกล่องสุ่มหลานสงสารก็เลยทำมาให้นะคะเอ้ยคืออะไรอ่ะ มันคือป๊อป อันนี้เขียนว่า Pop Mart นะ ข้างนอกอ่ะ เขียนว่า Pop Heart แต่ข้างในถุงอ่ะ เขียนว่า Pop Mart มีอ่าเป็นซองหลายสีมาก เป็นน้ำเงินฟ้าม่วง แล้วก็เขียวเขียวอ่อนนะ แต่ว่าเหมือนน่าจะต้องเปิดเข้าไป แต่ซองนี้ไม่มีการ์ดนะคราวที่แล้วมีการ์ดมาให้ด้วย วันนี้หลานทักมาด้วยนะ ว่าแบบว่าอาหนูจะทำถุงสุ่มมาให้อาอีกนะ ก็เลยของเก่ายังไม่ได้ทำคลิปเลยก็เลยรีบมาทำอุ้ยโอ้ยได้มาเป็นไอ้นี่จริง ๆ ด้วย Crybaby อ่ะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น Crybaby แบบไม่ใช่ของแท้นะ เพราะว่าของหลานนะมันมีของแท้ อันนี้น่าจะเป็น Crybaby ที่หลานไปซื้อมาจากหน้าโรงเรียนนะคะ แต่ก็น่ารักมากดูจี้ตอนนี้เราก็มีของที่หลานให้มาทั้งหมดก็คือหนังยางสามอัน แล้วก็ตุ๊กตา Crybaby ที่เหมือนสกุชชี่ แล้วก็กระดาษนะ รูปอันนี้ แล้วก็คราวที่แล้วที่เราได้มาก็จะเป็นน้อง My Melody สีขาวนะคะ เอาเป็นว่าอาขอบคุณมากนะ ที่ทำให้แล้วเดี๋ยวอาส่งคลิปให้ดูนะคะ ถ้าทำให้อีกเดี๋ยวก็จะเออทำคลิปให้ใหม่นะ ขอบคุณมากเลยหลานน่ารักมาก แล้วก็อย่าลืมทุกคนสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฟาง แล้วก็หลานได้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับต้องขอบคุณหลานมากๆที่ทั้งใจทำมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามันเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆแต่รู้สึกดีใจมากเลยนะที่หลานแบบว่าเห็นเราทำ YouTube แล้วก็อยากทำให้ <laughs> ดีใจไปแล้วทุกคนเดี๋ยววันหลังหลานทำอะไรมาให้อีกก็จะมาแกะให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย